ตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้มีรายงานว่าทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง ซึ่งประกอบด้วยกองกำลัง เค เอ็น ดี โอ และกองกำลังปกป้องประชาชนหรือ พี ดี เอฟ ยังคงพยายามบุกเข้าโจมตี เพื่อเข้ายึดค่ายทีตาแหล่ของทหารเมียนมา ในพื้นที่บ้านทีตาแหล่ อำเภอวาเล่ใหม่ จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมา ซึ่งค่ายนี้อยู่ตรงข้ามกับบ้านวาเล่เหนือหมู่สาม ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระจังหวัดตาก ล่าสุดฝ่ายกะเหรี่ยงใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน บินเข้าไปทิ้งระเบิดลงใส่ค่ายทีตาแหล่ ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งของปืนใหญ่ ซึ่งเมียนมาใช้ยิงใส่ฝ่ายต่อต้าน และมีระเบิดตกลงไปที่คลังเก็บกระสุนปืน ทำให้เสียงระเบิดดังไกลมาถึงฝั่งไทย แต่ยังไม่มีรายงานผลกระทบ พลตรีไมตรีชูปีชา ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร และพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บ ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจราชมนู ลงพื้นที่ตรวจแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดตาก พร้อมสั่งกำลังทหารเฝ้าระวังชายแดนอย่างเข้มข้น เพื่อรักษาอธิปไตย และรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนตามแนวชายแดน เพราะคาดว่าการสู้รบระหว่างสองฝ่ายมีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้น ผู้นำ